ไหมคะ และจะไม่เป็นเราได้อย่างไร ต้องอดทนฟังจนกระทั่งสติสัมปชัญญะเกิดก็ไม่ใช่เราปัญญาก็ไม่ใช่เราจะเกิดมากเกิดน้อยก็ไม่ใช่เราอย่าไปทำ เท่านั้นแหละใช่ไหมคะผิดอยู่ตรงที่ว่า ไปทำเพราะอยากได้ก็ไม่รู้แต่นี่เพราะเข้าใจอะค่ะก็รู้ในความเป็นอนัตตาที่สำคัญที่สุดคือเข้าใจในความไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะอะไรทั้งหมด ประกอบกันนะคะที่จะทำให้สติเกิดจึงจะรู้ว่าไม่ใช่เรา นี่ใคร
เนี่ยค่ะกำลังจะสนทนาต่อว่าคือฟัง ถ้าเราตอบว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ
ตอบเพราะจำหรือเพราะเข้าใจ ตอบเพราะนึกออก ซึ่งทั้งวันนึกไม่ออกไม่เคยคิดเลยพอถูกถามทีใดค่อยๆคิดแค่นิดเดียวที่คิดแล้วลองคิดดูสิคะที่เป็นคุณธีรพันธ์นี่นานเท่าไหร่ กับวันนี้เพิ่งจะเริ่ม เนี่ยเป็นสิ่งที่ปรากฏถึงตา
เป็นสัญญาที่คิดอะค่ะเป็นคิดว่า
เพราะฉะนั้นคนตรงก็รู้นี่คือคิด ไม่ใช่สติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นปัญญาความเข้าใจไม่ใช่แค่ฟังเผินไม่ใช่แค่จำแล้วพูดไม่ใช่ตอบจำนวนได้ว่ากี่ดวงกี่ดวงอะไรอะไรใช่ไหมแต่เป็นการที่ได้ฟังแล้วมีการระลึก ขั้นฟัง ความเข้าใจค่อยๆเริ่มขึ้นนะคะเพราะเหตุว่าปกติเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเสมอ คนที่นั่งในเครื่องบินได้ยินเสียงเขาประกาศเป็นภาษาภูฏาน เนี่ยนะคะ ไม่มีใครคิดอย่างคุณดนัยก็มีใช่ไหมคะที่จะคิดว่าอ๋อนี่แค่เสียงนะเราไม่ได้รู้ความหมายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยเราจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าเราจะคิดอะไรเรื่องอะไรคนอื่นอาจจะคิดเรื่องสิ่งที่ปรากฏทางตา ก็ได้แต่คุณดนัยคิดเรื่องเสียงเพราะว่าขณะนั้นปรากฏเป็นเสียงที่ไม่รู้เรื่องเป็นแค่เสียงใช่ไหมคะก็เป็นตัวอย่างที่จะทำให้เริ่มเข้าใจว่า เฉพาะเสียงเป็นขณะหนึ่ง ต้องมีเสียงปรากฏก่อน
ถามท่านอาจารย์ค่ะ คือฟังเรื่องเห็นไม่เที่ยงเห็นไม่ใช่เรามาก็นานแล้วเวลาท่านอาจารย์ถาม
ขอโทษนะคะนานแค่ไหนในสังสารวัฏ
ไม่ทราบได้ค่ะแต่ว่าขณะนี้ได้ฟังว่าเห็นไม่เที่ยง แล้วก็เข้าใจว่าเห็นไม่เที่ยง ก็ได้แต่ พูดนะคะว่าเห็นไม่เที่ยงแต่ความละเอียดลึกซึ้งของที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับสาวกผู้ฟังว่าเห็นไม่เที่ยง ความละเอียดอันนี้เนี่ย สาวกฟังแล้วสามารถจะบรรลุได้เลยว่าเห็นนั้นไม่เที่ยงแต่ปัญญาอย่างเราอ่ะก็ยัง ไม่ได้เราก็ได้แค่ พูดคิดแล้วพูดอะค่ะ
แล้วเราเป็นสาวกหรือเปล่า
เราเป็นสาวกค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่ใช่อริยสาวก
ค่ะ ก็อดทนฟังไป ทีนี้ พอฟังแล้วว่าคือจนกว่าจะเป็นสัญญาจำที่มั่นคง
นี่ใคร
เนี่ยค่ะกำลังจะสนทนาต่อว่าคือฟัง
ค่ะ
ถ้าเราตอบว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ
ตอบเพราะจำหรือเพราะเข้าใจ ตอบเพราะนึกออก ซึ่งทั้งวันนึกไม่ออกไม่เคยคิดเลยพอถูกถามทีใดค่อยๆคิดแค่นิดเดียวที่คิดแล้วลองคิดดูสิคะที่เป็นคุณธีรพันธ์นี่นานเท่าไหร่ กับวันนี้เพิ่งจะเริ่ม เนี่ยเป็นสิ่งที่ปรากฏถึงตา จริงไหม เห็นไหมคะและตั้งหลายคนทั้งดอกไม้ทั้งอาหารทั้งวันเนี่ยขันธ์ห้าทั้งหมดเป็นอุปาทาน
เพราะฉะนั้นก็คือเข้าใจว่าเป็นขันธ์ห้าเป็นอุปาทาน ปกติอย่างนี้ ว่า แล้วอาหารของสติปัฏฐานคือ สัญญา ที่อาจารย์ธีรพันธ์กล่าวเมื่อสักครู่นะคะ
นี่ใคร เห็นไหมคะอาหารละใช่ไหมคะอาหารของสัญญาละ
เป็นสัญญาที่คิดอะค่ะเป็นคิดว่า
เพราะฉะนั้นคนตรงก็รู้นี่คือคิด ไม่ใช่สติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นปัญญาความเข้าใจไม่ใช่แค่ฟังเผินไม่ใช่แค่จำแล้วพูดไม่ใช่ตอบจำนวนได้ว่ากี่ดวงกี่ดวงอะไรอะไรใช่ไหมแต่เป็นการที่ได้ฟังแล้วมีการระลึก ขั้นฟัง เห็นไหมคะขั้นฟังมีสติเกิดร่วมด้วยที่จะฟังเข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่มีจริงกำลังปรากฏแต่ไม่เคยรู้ความลึกซึ้งไม่ใช่รู้เฉยๆนะคะไม่รู้ความลึกซึ้งอย่างยิ่ง ของความเป็นธรรมะไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นหนทางเดียวก็คือฟังและความเข้าใจเพิ่มขึ้น ขันติบารมีไม่งั้นไม่รู้จักขันติบารมีเลยและไม่รู้ด้วยว่าต้องมี และมีระดับไหนคะแสนโกฏกับสะสมความไม่รู้มานานเพราะฉะนั้นนานไหมที่เราได้ฟังธรรมะ
ก็ต้องนานที่จะต้องฟังธรรมคะ
นานไม่แค่ที่ฟังมาแล้วเนี่ยนานไหมเนี่ยที่บอกว่าฟังมาตั้งนานเนี่ยนานไหม
ยังไม่นานค่ะ ไม่นานเลยค่ะ
คนนั้นดับไปจิตอื่นก็ต้องเกิดต่อและจิตที่จะเกิดต่อก็เป็นจิตเห็นไม่ได้โดยอนันตรปัจจัยว่าต้องเป็นจิตที่กรรมหนึ่งพร้อมที่จะให้ผลซึ่งเราไม่รู้เลยว่ากรรมไหน พร้อมอยู่แล้ว รอเวลาที่กรรมนี้จะ ทำให้สิ้นสุด คุณดาจะถามเลยค่ะ เชิญค่ะ
กับเคารพนับถือ ท่านอาจารย์และ อาจารย์ธีรพันธ์ <coughs> ที่เคารพและนับถืออย่างสูง และสหายธรรมทุกท่าน เพราะก็ผมอยู่ไกล จากเมืองไทยก็พอสมควร ส่วนมากก็จะฟังอยู่ใน YouTube หรือว่า Facebook ที่คุณประเดิมส่งไป ก็เคยได้ยินอาจารย์พูดและเมื่อกี้นี่ก็ได้ยินอีกคำหนึ่งว่า ท่านอาจารย์บอกว่า คำว่าญาณมันมี3อย่างแต่คนอื่นอาจจะเข้าใจแล้วแต่ผมยัง ไม่แจ่มแจ้ง คำว่าสัจจญาณ และกิจจญาณ กัตตญาณ เหตุผลแค่ไหนถึงจะเข้าถึงกิจญาณและกัตตญาณ
ค่ะ
ก็ขออาจารย์ อธิบาย
ปัญญามีหลายระดับขั้นนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยจะเป็นปัญญาไหม
ไม่หรอกครับ
ค่ะ ฟังแล้วเข้าใจแต่ไปสำนักปฏิบัติเป็นปัญญาไหม
ไม่หรอกครับ
ไม่ เพราะฉะนั้นต้องมั่นคง ว่าถ้าเป็นปัญญาสามารถเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะสิ่งอื่นดับแล้ว และสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นยังไม่มาถึงจะรู้ได้ยังไง แค่ฟังแค่นี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่า ปัญญาต้องเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ แต่เดี๋ยวนี้ทำไมไม่เข้าใจล่ะ ก็เราสะสมความไม่รู้มานาน ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าจะเข้าใจ ต้องคิดอย่างนั้น เพราะเราไม่รู้มานานเท่าไหร่ และเราจะคิดว่าฟังแล้วเราเข้าใจเลย เราทำได้เลย เราเป็นพระโสดาบันได้เลย ก็ผิดใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ฟังแล้วไม่ประมาทและเป็นผู้ตรงว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่าเห็นขณะนี้เกิดแล้วดับ ถ้าไม่ประจักษ์แจ้งตรัสรู้ พระองค์จะแสดงอย่างนี้ได้ไหม เพราะว่าความจริงเห็นเกิดจริงๆ และเห็นก็ดับจริงๆ เพราะขณะได้ยินไม่มีเห็นละ ขณะนอนหลับก็ไม่มีเห็นละ และเห็นที่ดับแล้วก็ไม่กลับมาอีก เพราะเหตุว่า รูปที่กระทบตา ตาก็ดับ รูปก็ดับ เพราะฉะนั้นจิตเห็นจะมีเห็นต่อไปได้ยังไง ทุกอย่างเนี่ยแสดงความเป็นจริงว่าดับเร็วสุดที่จะประมาณได้ เพราะว่าปรากฏเหมือนไม่ดับเลย ถ้าดับช้าก็ไม่สงสัยใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ปรากฏเพราะเร็วมากจนเหมือนไม่ดับเลย แกว่งก้านธูปหนึ่งดอกให้เร็วที่สุดเป็นวงกลม ไม่เห็นอันไหนดับไปแล้วไปเกิดใหม่ ดับไปแล้วไปเกิดใหม่เลยใช่ไหมคะ แต่เห็นเป็นวงกลมเหมือนเนี่ยคุณธีรพันธ์เนี่ยกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยคิดดูเห็นเท่าไหร่แล้วก็จำเท่าไหร่ แล้วอย่างอื่นอีกไม่ใช่มีแต่เฉพาะคุณธีรพันธ์ เพราะฉะนั้นไม่น่าสงสัยเลยเรื่องความไม่รู้ว่ามากมายจริงๆ ขอให้รู้เถอะว่าไม่รู้ และขอให้รู้เถอะว่าปัญญาดับความไม่รู้และความเห็นผิด ที่อาศัยความไม่รู้เกิดขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งดับหมด ไม่รู้ความไม่รู้เกิดไม่ได้อีกเลยเป็นพระอรหันต์ ยาวนานไหมคะ
ยาวนานมากครับ
ยาวนาน เพราะฉะนั้นเข้าใจอย่างนี้นะคะ ไม่ไปทำสิ่งที่ผิดนั่นคือสัจจญาณ
ครับ
รู้เลยว่า เดี๋ยวนี้ ฟังอย่างนี้ แค่เข้าใจให้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าว่า ไม่มีใคร เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เพราะอะไร หลับตาแล้วไม่มี ลืมตาแล้วมาทำไมเนี่ยเยอะแยะมากมายมหาศาลเห็นไหมคะ เพราะความไม่รู้ ว่าขณะนั้นนะคะ จิตไม่เห็นสิ่งนี้ก็ปรากฏไม่ได้ อย่างขณะที่กำลังได้ยินเนี่ยจะมีคนในห้องนี้ไม่ได้เลย แต่ทำไมทั้งที่นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นคนก็หลายคน ดอกไม้ด้วยโต๊ะด้วย ยังได้ยินอีกด้วย ก็แปลว่าเร็วสุดที่จะประมาณได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าใจต้องเข้าใจทีละหนึ่ง ถ้ารวมกันแล้วจะไม่มีการประจักษ์การเกิดดับ เหมือนก้านธูปที่แกว่งให้เร็วจนเป็นวงกลม ไหนดับตรงไหน พอเห็นก็เป็นวงเลย ใช่ไหมคะ เป็นแสงไฟ เพราะฉะนั้นโลกก็คืออย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจมั่นคงว่าปัญญาไม่ใช่เรา ปัญญาเกิดเองไม่ได้ ปัญญาเชื่อคำของคนอื่น ที่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ แสดงความจริงอย่างนี้ แต่คนอื่นกล่าวอีกอย่างหนึ่ง อย่างสำนักปฏิบัติเนี่ยไม่มีในครั้งพุทธกาล เพราะอะไร เดี๋ยวนี้ปัญญาเกิดได้ ถ้าปัญญาไม่เกิดไปไหนจะเกิดไหม ที่จะไปเนี่ยไปเพราะหวังว่าจะเกิดใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้ปัญญาจริงๆเนี่ยเกิดได้ เพราะมีปัจจัยเท่านั้นจะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าไปสำนักปฏิบัติเนี่ยไปด้วยความหวัง ตัวตนเนี่ยเต็มที่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทำอย่างนั้นแล้วจะสามารถเข้าใจธรรมะได้ เลือกเข้าใจด้วยก็มีความเป็นตัวตน ตรงนั้นบ้างตรงนี้ ตรงลมหายใจตรงโน้นตรงนี้ก็แล้วแต่ นั่นไม่รู้ใช่ไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นแม้แต่มหาสติปัฏฐานที่แปลก็ไม่ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องสัจจญาณและปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปริยัติเลย สัจจญาณมีไม่ได้ ก่อนได้ฟังธรรมะได้มีใครรู้บ้างว่าเกิดดับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีทาง ใครรู้บ้างว่าไม่ใช่เรา เห็นก็เกิดแล้วก็ดับไปแล้วจะเป็นเราได้ยังไง ไม่มีใครรู้ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นฟังเนี่ยมีความมั่นคงในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแค่ไหน และหนทางที่พระองค์ทรงแสดงเพื่อให้คนอื่นรู้ตามต้องเป็นหนทางเดียวกัน กับที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา เพื่อที่จะตรัสรู้ ไม่ใช่ไปนั่งที่ไหนเลย ใช่ไหมคะ เดินช้าๆ หรือทำอะไรอย่างนั้น จะให้เกิดปัญญาได้ยังไง เพราะฉะนั้นนั่นไม่ใช่ ไม่มีแม้แต่สัจจญาณ เพราะฉะนั้นกิจญาณก็มีไม่ได้ กิจญาณคือปฏิปติ เพราะฉะนั้นมีปริยัตินะคะ การรอบรู้ในพระพุทธพจน์ ไม่ใช่หมายความว่าเชี่ยวชาญภาษาบาลีแปลได้ แต่หมายความเชี่ยวชาญในธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ด้วยความเข้าใจอย่างละเอียดรอบคอบมั่นคงนะคะเป็นปัจจัยให้ปฏิปติเกิดได้ปฏิปติ ปฏิแปลว่าเฉพาะปฏิแปลว่าถึงไม่ใช่เราไปถึงนะคะปัญญาถึงความเข้าใจสิ่งที่ปรากฏทีละหนึ่งตามปกติ โดยความเป็นอนัตตานั่นคือสติปัฏฐานก็ต้องเป็นอนัตตาด้วยใช่ไหม
ครับ
ทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นแม้สติปัฏฐานก็ต้องเป็นอนัตตา ทุกอย่างหมด สติปัฏฐานจะเกิดหรือไม่เกิดบังคับได้ไหมคะ อยากให้เกิดไปนั่งนิ่งๆนานๆให้เกิดได้ไหม
แต่สำหรับกับผมแล้วไม่เคยไป สำนักปฏิบัติไหนเลย
ค่ะแต่ฟังเหตุผลค่ะฟังเหตุผลว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ละ
กิเลสในสังสารวัฏตั้งนานมาแล้วแล้วก็ไม่มีความรู้จริงๆนะก็ไปนั่งพยายามให้เกิดขึ้นเนี่ยถูกต้องไหม แต่
ไม่ถูกต้องครับ
จึงไม่เป็นสัจจญาณใช่ไหมคะแต่เมื่อเป็นปริยัติมั่นคงแล้วเป็นปัจจัยให้ปฏิปติเกิด
ครับ
ตามที่ได้ฟังตามที่ได้ฟังคือเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะแล้วก็เป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นสติก็ต้องเป็นธรรมะและเป็นอนัตตาด้วย ไม่ใช่ไปนั่งรอหรือไปทำนั่นคือกิจญาณของสติและปัญญาที่เริ่มถึงเฉพาะปฏิปติลักษณะของสภาพธรรมะ จนกว่าสภาพธรรมะปรากฏเมื่อไหร่นะคะปฏิเวทะรู้แจ้ง เป็น กตญาณ สอดคล้องกันกำกับกัน ถ้ามีคนพูดถึงคุณดาแต่ดิฉันไม่เคยพบเลย บอกอย่างละเอียดเลยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เดินอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ครับ
พอเห็นทำไมรู้เพราะเคยฟัง เคยเข้าใจ พอที่จะรู้จริงๆว่าใช่แล้วคนนี้ เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็เห็นเป็นเห็นยังไม่เป็นใช่ไหมคะเพราะว่าการฟังต้องรอบรู้จนกระทั่งเข้าใจแต่ละหนึ่งโดยไม่หวังค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เราค่ะแล้วแต่ปัญญาจะเกิดเมื่อไหร่ต้องอดทนจนกระทั่งแม้ปัญญาก็ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นความอดทนในขั้นฟังเนี่ยก็เห็นได้เลยนะคะว่าถ้าเราง่วงนอนนะคะหรือว่าเราขี้เกียจหรือว่าเราทำอะไรก็ตาม แล้วจะฟังธรรมะ ต้องรู้ด้วยความเป็นเราหรือโดยปัจจัย เห็นไหมคะเครื่องล่อมีมากบางทีอยากเป็นคนดีก็ฟัง แต่ฟังไปแล้วก็รู้ว่าอ๋อทำอะไรไม่ได้เป็นธรรมะใช่ไหมคะก็เกิดจากการฟังนั่นแหละเพราะฉะนั้นแม้แต่จะฟังวิทยุฟังธรรมะไม่ฟังธรรมะไปเต้นรำไปร้องเพลงไปรับประทานใครบังคับได้ ใช่ไหมคะเป็นธรรมะทั้งหมดแต่ปัญญาสามารถรู้ได้เนี่ยสิคะคือปัญญา ถ้ารู้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญญาอย่าไปหลงว่าเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นกว่าจะค่อยๆรู้ค่อยๆละเนี่ยค่ะต้องนานเท่าไหร่เพราะกิเลสมากเหลือเกินด้วยเหตุนี้นะคะ จะมีความเข้าใจถูกต้องว่าขณะนั้นน่ะยังเป็นเรา ใช่ไหมคะ และจะไม่เป็นเราได้อย่างไร ต้องอดทนฟังจนกระทั่งสติสัมปชัญญะเกิดก็ไม่ใช่เราปัญญาก็ไม่ใช่เราจะเกิดมากเกิดน้อยก็ไม่ใช่เราอย่าไปทำ เท่านั้นแหละใช่ไหมคะผิดอยู่ตรงที่ว่า ไปทำเพราะอยากได้ก็ไม่รู้แต่นี่เพราะเข้าใจอะค่ะก็รู้ในความเป็นอนัตตาที่สำคัญที่สุดคือเข้าใจในความไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะอะไรทั้งหมด ประกอบกันนะคะที่จะทำให้สติเกิดจึงจะรู้ว่าไม่ใช่เรา ละเอียดมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงว่าเดี๋ยวนี้เป็นสติปัฏฐานหรือเปล่า เป็นสติสัมปชัญญะหรือเปล่า มีปัจจัยพอจะเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่คิดว่าเป็นแล้ว โดยไม่มีปัจจัยไม่รู้อะไรเลย
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับขอบพระคุณอีกครั้งครับ
นี่ยังไม่ใช่ขันติญาณนะในวิปัสสนาญาณนะคะนี่แค่ระดับฟัง แสดงเห็นว่าการสะสมมาเนี่ยจะหมดได้ด้วยปัญญาจริงๆที่ต้องฟังละเอียดจริงๆแล้วก็ต้องรู้จริงๆมีตนเป็นที่พึ่งมีปัญญาที่ได้สะสมมานั่นเองเป็นที่พึ่ง
ท่านอาจารย์คะ นี่ไม่ใช่คำถามค่ะ แต่จะขอ กล่าวจากความเข้าใจนะคะ ว่า สภาพธรรมะเนี่ยเกิดดับเร็วมาก จนกระทั่ง ความเร็วนั้นก็ทำให้เป็นนิมิตว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วก็ ไม่มีความเข้าใจคือมีความไม่รู้ ก็เลยมีความยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วเมื่อเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็มีความติดข้อง ติดข้องเมื่อไม่ได้สิ่งนั้นก็มีโทสะแล้วก็มี มานะมีอกุศลอีกมากมาย แต่ว่า ถ้าสภาพธรรมะ ที่เกิดดับเร็วมากแล้วก็ ความเร็วนั้นก็จะเป็นนิมิตเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่ถ้าเป็นปัญญา ก็จะ เข้าใจว่า ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ก็ไม่มีความติดข้องเพราะว่าปัญญารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แล้วก็ไม่มีความเห็นผิดอกุศลทั้งหลายก็ไม่มี อันนี้จากการที่เมื่อสักครู่ที่ได้ฟังแล้วก็ไตร่ตรองตามอะค่ะ
ค่ะก็เริ่มค่อยๆเข้าใจนะคะแต่ต้องรู้ว่าขั้นฟัง เชิญคุณดนัยค่ะ
ทางวิทยุนะครับ จาก ท่านอื่นที่กล่าวถึงพระไตรปิฎกว่า หลังจากหมดกัปนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นสุญญกัป ก็ เลยอดไม่ได้ว่ารู้สึก หวั่นไหวครับ แต่ว่าก็มานึกว่า เราก็ คงทำอะไรไม่ได้ ก็เลยคงต้องฟังต่อไป
ค่ะ มีคำที่แสดงไว้นะคะ พระศาสนาจะดำรงอยู่ 5,000 ปี แต่ถ้าไม่มีใครเข้าใจเลย จะดำรงถึง 5,000 ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงมีเงื่อนไขว่า เมื่อยังมีผู้ที่เข้าใจธรรมะ และปฏิบัติถูกต้อง ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจเลย และจะมายึดคำว่าพระศาสนาจะดำรงอยู่ 5,000 ปี ก็คือคนที่ไม่เข้าใจในเหตุผล เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณดนัยก็แสดงว่าขณะนี้เห็นความที่พระศาสนาเนี่ย เริ่มที่จะ ค่อยๆอันตรธาน เพราะว่าไม่มีความเข้าใจ ถ้าไม่ศึกษาธรรมะกันหมดและพระศาสนาจะดำรงอยู่ได้ไหมคะ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าพระศาสนาดำรงอยู่ได้ก็ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่วัดวาอาราม พระเชตวันเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีภิกษุเลย แต่พระศาสนาก็ยังดำรงอยู่ เมื่อมีผู้ที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นพระศาสนาไม่ได้อยู่ที่วัดวาอาราม ไม่ได้อยู่ที่พระภิกษุหรือพุทธบริษัทหนึ่งพุทธบริษัทใดนะคะ แต่อยู่ที่ความเห็นถูกความเข้าใจถูก เพราะฉะนั้น ทำไมจะท้อถอย ใช่ไหมคะ ในเมื่อมีความเข้าใจ ความเข้าใจนั้นก็ ทำกิจในทางที่ถูกต้อง คือช่วยดำรงพระพุทธศาสนา ถ้ามีความเข้าใจแล้วเราไม่ท้อถอยเลยค่ะ เพราะเหตุว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมี ทรงแสดงธรรมะ และพระไตรปิฎก และคนที่จะฟังค้นคว้าศึกษาที่จะช่วยกันรักษาให้ดำรงอยู่นะคะ ก็มี เพราะฉะนั้นคนที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยจะไม่ท้อถอยเลย ทำถึงที่สุด ที่จะทำได้ โดยประการทั้งปวง เพราะเหตุว่าถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ จะกลัวอะไร มีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษเลย ส่วนใครที่ไม่เห็นว่านะคะ ควรที่จะ รักษาพระศาสนาทั้งพระธรรมและพระวินัย ก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้น ซึ่งกำลังทำลายพระธรรมวินัย แต่อีกผู้หนึ่งที่มีความเข้าใจถูกต้อง ก็ไม่ได้ย่อท้อเลยนะคะ ที่จะคงดำรงรักษาพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจธรรมะแล้วทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ดำรงในความถูกต้องนะคะ และมีหนทางใดที่จะช่วยคนอื่น คุณดนัยจะช่วยไหม
พยายาม
ค่ะ ตามกำลังความสามารถของทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเรานะคะ ก็ร่วมใจกันศึกษาพระธรรม แล้วก็เผยแพร่ แล้วก็ทำทุกอย่าง โดยไม่หวั่นไหวเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดนี่คะ ใครจะว่าเราผิดก็เขาไม่เข้าใจ ใช่ไหมคะ เขาจะพูดไม่จริง เป็นโทษกับตัวเขา เพราะฉะนั้นโทษที่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ย คนจะ ต้องได้รับเนี่ยมากมาย เช่นการบวชโดยไม่ได้เข้าใจธรรมะ เพราะเหตุว่าต้องรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอนุญาตให้บวชนะคะจะบวชเองไม่ได้เมื่อคนนั้นเนี่ยค่ะได้ฟังธรรมะเข้าใจ และก็รู้จักตัวเองและก็สามารถที่จะ บรรพชาอุปสมบทบรรพชาคือละทั่ว ทรัพย์สมบัติเงินทองญาติพี่น้องบ้านเรือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะซึ่งชาวโลกต้องการ เพราะฉะนั้นคนนั้นต้องมีใจที่มั่นคงว่าเขาไม่ได้ยินดีในสิ่งเหล่านั้นแต่เขายินดีในความเข้าใจพระธรรม ที่จะขัดเกลากิเลสเพราะเหตุว่าถ้าไม่เข้าใจธรรมะก็ขัดเกลากิเลสไม่ได้เพราะฉะนั้นภิกษุในธรรมวินัย นะคะในธรรมะศึกษาธรรมะ อบรมขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตตามพระวินัย เป็นผู้ที่เป็นสาวก เป็นพุทธบริษัท ซึ่งในครั้งพุทธกาลเนี่ยก็เป็นผู้นำนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้ามีผู้ที่ประพฤติผิด แม้อุบาสกอุบาสิกาก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาให้รู้ว่าการกระทำอย่างนั้นไม่ควร เพื่อที่จะดำรงความถูกต้องเขาทำในสิ่งที่ถูกและทุกคนก็ต้องเห็นว่าการพูดความจริงการพูดคำที่ถูกต้องเนี่ยเป็นประโยชน์ค่ะ แต่ถ้าใครจะคิดว่าเป็นโทษเพราะเขาไม่รู้ หรือถ้าจะมีการที่จะ ทำลายมูลนิธิ นะคะโดยกล่าวหาว่ามูลนิธิทำลายพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดการแตกแยก ก็ เชิญกล่าวว่าตรงไหนคำไหน ที่มูลนิธิทำอย่างนั้นเพราะเหตุว่ามูลนิธิกล่าวพระธรรมวินัยโดยตลอดไม่ใช่คำของมูลนิธิเลยและคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคะใครจะเปลี่ยน ก่อนอื่นนะคะ คนเปลี่ยนต้องมีปัญญายิ่งกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม คนไม่มีปัญญาจะเปลี่ยนเลยคะจะกล้าเปลี่ยนสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้แล้วหรือเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวค่ะสำนึกว่าเราเป็นใคร เราไม่ได้มีปัญญาอย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย
ก็ ไม่ได้คิดว่าตัวเองมีความสงสัยอะไรมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้พิจารณานะครับแต่ว่าเวลามีโอกาสพิจารณาบ้างก็ความรู้สึกว่าความสงสัยนั้นมันก็ เล็กน้อยนะครับแล้วก็ เวลาผ่านไปก็ลืมว่าสงสัยเรื่องอะไรนะครับแต่วันนี้ก็พยายามจำไอ้สิ่งที่ข้อสงสัยตั้งแต่เช้านะฮะ ว่าตั้งแต่ตอนที่นั่งอยู่บนเครื่องเนี่ย ก็ ฟังที่ประกาศออกมานะครับ ก็รู้สึก เข้าใจดีนะครับพอมีตอนหนึ่งที่แอร์เขาเปลี่ยนภาษา เป็นภาษา เข้าใจว่าเป็นภาษาของชาว
ผู้ฐาน
ภูฏานนะครับผมก็ อยู่ดีก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลยมาคิดว่า ถ้าสติเกิด ระลึกถึงเสียงเนี่ย ขณะที่ได้ยินเสียงที่เราไม่รู้ จักภาษานะครับ เทียบกับสติตอนที่เกิด กับสิ่งที่เราได้ยินที่เรารู้ภาษาเนี่ย ตอนที่สติเกิดในสิ่งที่เราไม่รู้ภาษาเนี่ย มันจะระลึกถึง เสียงตรงนั้นได้ ทันทีเลยหรือเปล่าหรือว่า หมายความว่า ตอนนั้นเนี่ย นามธรรมที่รู้เสียงรู้ความหมายเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการที่แสดงเห็นว่าความเข้าใจค่อยๆเริ่มขึ้นนะคะ เพราะเหตุว่าปกติเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเสมอ คนที่นั่งในเครื่องบินได้ยินเสียงเขาประกาศเป็นภาษาภูฏาน เนี่ยนะคะ ไม่มีใครคิดอย่างคุณดนัยก็มีใช่ไหมคะ ที่จะคิดว่าอ๋อนี่แค่เสียงนะ เราไม่ได้รู้ความหมายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยเราจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าเราจะคิดอะไรเรื่องอะไรคนอื่นอาจจะคิดเรื่องสิ่งที่ปรากฏทางตา ก็ได้ แต่คุณดนัยคิดเรื่องเสียง เพราะว่าขณะนั้นปรากฏเป็นเสียงที่ไม่รู้เรื่อง เป็นแค่เสียงใช่ไหมคะ ก็เป็นตัวอย่างที่จะทำให้เริ่มเข้าใจว่า เฉพาะเสียงเป็นขณะหนึ่ง ต้องมีเสียงปรากฏก่อน แน่นอน ใช่ไหมคะ แล้วการสะสมการเข้าใจความหมายของเสียงของแต่ละคนในแต่ละชาติเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าขณะนั้นน่ะหมายความว่าอะไร ก็แสดงเห็นว่าจิตต่างขณะ เพราะฉะนั้นขณะที่ได้ยินเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดชาวภูฏานหรือว่าชาวจีนหรือมคธหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เสียงต้องเป็นเสียงไม่ว่าในภาษาใดทั้งสิ้น หรือไม่ใช่มีภาษา อย่างเสียงฟ้าร้อง ไม่ได้มีภาษาเลยนะคะ แต่สัญญาก็ยังจำ ฟ้าร้อง เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าไม่มีเรา และที่จะไปกำหนดว่าจะรู้อะไร หรือว่าจะคิดอะไร ค่อยๆเข้าใจในความเป็นอนัตตาเป็นปกติ เพราะฉะนั้นก็รู้ว่าขณะนั้นนะคะ เพียงแค่เล็กน้อยที่เป็นผลจากการฟังจึงเกิดการคิดอย่างนี้ได้ แต่ก็ยังต้องฟังต่อไปอีกมากด้วยความเป็นปกติที่ ความคิดอย่างนี้ก็เกิดขึ้นแสดงเห็นความเป็นอนัตตา แต่ช่างนานสนี่กระไรใช่ไหมคะ ในความรู้สึก ของ ค่ะ ที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยฟังมาตั้งนานใช่ไหมคะ ไม่นานแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็เพียงแค่คุณมนทาคิดว่าฟังมานาน แต่ว่าคุณดนัยก็ฟังมานานใช่ไหมคะ แต่ความคิดก็ต่างกัน ให้เห็นความเป็นอนัตตา คือเป็นเรื่องละ เห็นไหมคะ เราลืมแต่ละคำไม่มั่นคง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อการละ คำนี้ค่ะกว้างมาก และก็เป็นความจริงที่ว่าจะนำไปสู่การพ้นจากความไม่รู้ เพราะว่าเรายึดถือเพราะไม่รู้ว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นที่จะละความเป็นเราเนี่ยก็ต้องมีความรู้